สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดลาบเล็กนะครับเหล็กแหนบนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับผม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับอย่างราคาเดิมนะครับราคาพิเศษคุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งแถมเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนี่นะครับ ของเราเน้นเก็บเงินปลายทางนะครับ สะดวกสบายสำหรับผู้ซื้อเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะเป็นสิบแปดมงกุฎนะครับเพราะมันเก็บเงินปลายทางนะครับ คนที่เสียหายหรือเสียผลประโยชน์ก็คือตัวผมนะครับไม่ใช่ตัวเพื่อนๆหรือตัวลูกค้านะครับ มามาดูนะครับชุดนี้มันจะมีหลากหลายขนาดนะครับดูเล่มกลางเล่มนั้นจะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ มาสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับเหล็กแหนบครับ เล่มที่หนึ่งครับ เนี่ยสวยมาก เล่มที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเก้า นะครับสันอยู่ที่ห้ามิลครับไล่ปลายนะครับ เล่มที่สองครับ ยาว เก้าจุดหก ครับ กว้างสองนิ้วครับสันหกมิลครับไล่ปลายนะครับ เล่มที่สามครับ ยาว สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ กว้างสองนิ้วครับ สันหกมิลครับไล่ปลายครับ สวยทุกเล่มบอกไว้ก่อนนะครับคมมากนะครับ เล่มที่สี่ครับ ยาวสิบนิ้วครับ กว้างสองนิ้วครับสันหกมิลครับไล่ปลายครับ สวยมากนะครับเล่มนี้สวยจริงๆ เล่มที่ห้าครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ สันหกมิลครับ เล่มที่หกครับตัวนี้ยาวกว่าเพื่อนนะครับ ใบยาว สิบเอ็ด นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับไล่ปลายครับ ตัวนี้ยาวกว่าเพื่อน เล่มที่เจ็ดครับ ใบยาว สิบจุดสี่ นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับสันหกมิลครับ เล่มที่แปดครับ ใบยาว เก้าจุดเก้า ครับใบกว้างสองนิ้วครับสันอยู่ที่หกมิลครับ เล่มต่อไปครับเล่มที่ เล่มที่เก้านะครับ สอง สี่ หก แปด เก้าอ๋อเล่มที่เก้านะครับ ใบยาวอยู่ที่ เก้าจุดหก ครับใบกว้างอยู่ที่สองนิ้วครับสันอยู่ที่เจ็ดมิลโอ้โหเล่มนี้สันหนานะเจ็ดมิล นะครับไล่ปลายนะครับ ตัวนี้เป็นรอยคลั่งไอ้นี่หลุดละนะครับ เล่มที่สิบครับ ใบยาว เก้าจุดห้า ครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า ครับสันห้ามิลครับ เล่มที่สิบเอ็ดครับ ยาว เก้าจุดสอง ครับ กว้างสองนิ้วครับสันหกมิลครับ ไล่เลี่ยกันทั้งหมดนะครับ เอาลองดูครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับมีดลาบเล็กนะครับเหล็กแหนบ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ